สวัสดีครับพี่น้องบ่าวเป้ลูกอีสานครับมื้อนี้ครับสิพาพี่ๆน้องๆสุผู้สุคนครับผม มาแกงปลานี่เพิ่นเอิ้นว่าปลาอิหยังนี่พี่น้องปลาลายๆนี่แหมถ้าบ้านเราเขาเอิ้นว่าปลารดติพี่น้อง นี่ครับได้ปลามาแล้วจักปลาหยังดอกครับบ่รู้จักอยากกินก็เลยซื้อมาเฮ็ดพี่น้องเอ้ย นี่ครับมาเบิ่งอุปกรณ์ครับนี่อันแรกสิเป็นปลานะครับ ขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดอยู่นี่ครับพี่น้องพู้นอุปกรณ์พร้อมผักอีตู่ ผักกะแยงครับพี่น้องนี่อันนี้ผักอีตู่เรา นี่ครับลงมือเฮ็ดกันได้เลยครับพี่น้อง นี่พี่น้องครับหลังจากต้มน้ำให้เดือดนะครับเราก็ใส่คนอร์ลงไป ใส่มะขามเปียกนะครับใส่ขิงข่าตะไคร้นี่ลงไปพี่น้อง นี่เครื่องที่เราเตรียมไว้แล้วครับพี่น้อง ต้มให้เดือดนี่ ขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูด อาจจะใบบ่สวยปานใดเนาะพี่น้องแต่ก็ล้างแล้วเด้อครับผม นี่พี่น้องใส่หอมที่เราทุบไว้พี่น้อง ใส่ลงไปเพิ่มอรรถรสนะครับ หลังจากนั้นพี่น้อง ที่เราโขลกพริกไว้ว่าหั้นนะครับ พริกกระเทียมโขลกเรียบร้อย แล้วก็ตักใส่เด้พี่น้องบัดเนี้ย พู้นครับ มักเผ็ดก็ตำหลาย อั่น ใส่บักพริกหลาย เผ็ดหลายก็บ่แซ่บดอกพี่น้องครับ นี่เครื่องมันนะครับพี่น้อง กำลังเดือดแล้วครับ กำลังได้ที่แล้วครับ ใส่น้ำปลาลงไปพี่น้องหลังจากที่ปลามันเริ่มสุกแล้วนะครับ เราบ่ได้คนตัวปลาเด้อครับเพราะว่ามันสิเฮ็ดให้ อั่น ปลาคาวเนาะครับพี่น้อง ใส่น้ำปลาแดก หรือปลาร้านัวเรานี่ล่ะพี่น้อง เป็นปลาร้าต้มนะ แล้วที่ขาดบ่ได้เลยพี่น้องเอ้ย ผงนัวใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายแซ่บหลายสโลแกนเดิมครับผม บ่ใส่บ่แซ่บพี่น้อง ขาดบ่ได้อีหลีนี่ผงนัวนี่พี่น้องเอ้ย ขอบคุณครับ นี่กลิ่นหอมแล้วครับพี่น้อง เหลือแต่ผักใส่ครับบัดนี้ หอมผักกะแยงยามฟ้าแจ้งจางปางพี่น้อง คิดฮอดบ้านเนาะครับพี่น้อง คิดฮอดบ้านเด้เนาะ นี่ครับ หลังจากนั้นก็ใส่หอมผักกะแยงยามฟ้าแจ้งจางปางคือเพิ่นว่านะพี่น้อง ใส่ผักกะแยงลงไปครับ นี่พร้อมสิเสิร์ฟแล้วครับพี่น้อง ใส่ผักอีตู่ลงไป ปิดฝาครับบัดนี้ พี่น้องครับ โอ้โฮ เสร็จพร้อมเสิร์ฟนี่ครับพี่น้อง ต้มปลากดครับผม กับปลากระทิงพี่น้อง มากินนำกันเด้อครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับพี่น้อง
เล่นเกมรถคันนี้ออกไป โอ้โห อ่ะวันนี้สนุกนะ เดี๋ยวมาปาร์ตี้กันต่อ